ทางภาคใต้ครับกับหลายๆจังหวัดที่อาจจะไม่ได้มีโอกาสได้มาสัมผัสในการในแบบท่องเที่ยวเท่าไหร่บางครั้งก็อาจจะผ่านหรือว่าอาจจะได้มาทำธุระทางด้านอื่นซึ่งจริงๆแล้วครับอย่างสุราษฎร์ธานีเมื่อเรามาในอีกด้านหนึ่งมาสัมผัสในการท่องเที่ยวในการเดินทางผมมีความรู้สึกว่าภาคใต้ก็เป็นอีกหลายๆจังหวัดที่อีกหลายๆที่ที่พวกเราน่าจะแวะเวียนมาบ่อยๆครั้งขึ้นครับอย่างการได้ไปเขื่อนรัชประภาการได้ขี่รถร่วมกับเพื่อนๆที่อยู่ที่นี่รวมถึงอย่างจังหวัดกระบี่ครับไม่ว่าจะเป็นสระมรกตที่เมื่อพวกเราไปเห็นแล้วเนี่ยรู้สึกทึ่งกับความสวยงามของธรรมชาติน้ำตกร้อนที่อยู่ที่จังหวัดกระบี่อาจจะรวมถึงภูเขาหญ้าที่สวยงามที่จังหวัดระนองครับแล้วก็หลายๆเรื่องที่พวกเราได้ประสบพบเจอมาเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันครับว่าแต่ละที่มันเป็นยังไงเพราะว่าในโซนนี้สุราษฎร์ธานีชุมพรระนองจนไปถึงกระบี่ครับก็มีหลายๆจุดที่น่าลองแวะกันดูครับ
สวัสดีครับ อ่าตอนนี้ครับก็ระหว่างเดินทางไปกระบี่ฮะ เราอยู่ที่สุราษฎร์ธานีอย่างที่ที่บอกไว้ตอนแรกครับแต่มีอยู่ที่หนึ่งที่คาใจผมมาตั้งนานแล้วผมอยากจะมามากๆครับคือที่นี่ครับที่เขื่อนรัชประภาฮะผมว่า เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ใครมาแล้วต้องแวะเวียนมาเยี่ยมชมที่นี่แต่ครั้งนี้ครับ Rock Rider แค่แวะมาเยี่ยมชมไม่เฉย ผมสัญญาว่าคราวหน้าเดี๋ยวจะมาเจาะลึกที่นี่เลย จะมานอนที่นี่ฮะแล้วจะมาพาให้แฟนๆ Rock Rider รู้ว่าที่นี่สวยงามยังไงแต่วันนี้ครับอย่างที่บอกผมไม่ได้ขี่รถมาเองแต่วันนี้มีพี่ๆน้องๆที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีฮะเป็นไกด์แล้วก็ขี่รถร่วมทางไปกับพวกเรา Rock Rider ครับ เดี๋ยวฝาก สวัสดี แฟนๆ Rock Rider นะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับกลุ่มอะไรเอ่ย
ก็กลุ่มของเราครับกลุ่ม Green Hornet นะฮะหรือว่ารู้จักกันในสุราษฎร์ธานีก็ จี เอช อาร์ ครับก็คือไอ้แตนเขียว
ไหนครับอ๋อก็เป็นชื่อกลุ่ม ก็คือเป็นคนที่รักการขี่มอเตอร์ไซค์
ใช่ครับ
แล้วใครเป็นเป็นคนริเริ่มกลุ่มนี้ครับ
เริ่มเลย
ริเริ่มคนแรกเลยตัวตั้งตัวตีเนี่ย
คาดว่าน่าจะเป็นผมนะครับ
อ๋อ เป็น อ้าวผมนึกว่าเป็นเฮียป๊อปปะเนี่ย
พี่ป๊อปนี่ล่าสุดเลยน้องใหม่ล่าสุดเลย
อ๋อเฮียป๊อปไปก่อนพายแต่เรือนี่ก็คือ
ยิงเรือ
พี่ป๊อปฮะนี่รู้จักกันมาตั้งแต่ขี่ Honda ที่ Honda Big Wing ด้วยกันแต่มีอยู่คนหนึ่งหายไปฮะ
ใครเอ่ย
ใครเอ่ยใครเอ่ย
นักบินนักบินนักบิน
นักบินนักบิน
กัปตันบินของเรา
เตรียมตัวทำอะไรพี่หลัง
มาเล่นเครื่องบินวันนี้ผมไม่เป็นพิธีกร
แทนที่จะทำอะไรให้มันได้สาระ
เอา นี่ด่าใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ด่าให้มันมีสาระหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวไฟเลย
อ่ะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปเจาะพี่หลังว่าจะเอาเครื่องบินมาทำอะไร ไปเลยไปหา location ก่อนเดี๋ยวผมคุยเองก็ได้
โอเค
<laughs> ผมไม่รู้เลยเขื่อนรัชประภาคือคือมีความโดดเด่นอะไรยังไง หรือว่ามีเอกลักษณ์อะไรยังไง
ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยเขื่อนราชประภามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวดังของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยนะครับแต่คนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีบางครั้งอ่ะมองข้ามผ่านไปนะครับมันจะมีจุดหนึ่งที่เราเรียกว่าในประเทศไทยเนี่ยมีที่นี่ที่เดียว
คือ
ก็คือเรื่องของกุ้ยหลินเมืองไทย
อ๋อคือภูเขาที่อยู่ข้างหลังเรา
ใช่ครับถ้าล่องไปเรือไปในเขื่อนใช้ระยะเวลาประมาณสองชั่วโมงครับเราก็จะล่องเรือเข้าไปเพื่อไปดูกุ้ยหลินแห่งเมืองไทย
อ๋อครับจริงๆแล้วที่นี่เป็นเขื่อนสำหรับ เป็นเกี่ยวกับเก็บน้ำหรือว่าผลิตกระแสไฟฟ้าหรือว่าเป็นอะไร
ทั้งกักเก็บน้ำแล้วก็ผลิตกระแสไฟฟ้า
ให้กับให้กับชาวสุราษฎร์ธานี
ใช่ครับ
อ๋อ
รวมไปถึงภาคใต้ตอนล่างเลยต่อจากสุราษฎร์ลงไปทั้งหมดเลยครับ
เพราะว่าน้อยครั้งครับที่ Rock Rider จะนี่เป็นครั้งแรกเลยมั้งที่มาเยี่ยมทางภาคใต้ฮะปกติเราจะขึ้นเหนือตลอด คราวหน้ามาเดี๋ยวผม ขอรบกวนอีกสักทีแล้วกัน
ได้ครับผม
มัดเต็นท์มัดอะไรมาเลยนะฮะเดี๋ยวจะมาอยู่ที่นี่ด้วยกัน
ทุกที่ที่ผมก้าวย่างไปเนี่ยผมได้ฝากรอยใบพัดของผมเนี่ยคูดกับพื้นมาทุกที่แล้ว
หมายถึงอะไรครับ
ก็ตกไงครับ
และในมือของพี่หลังตอนนี้คืออะไรครับเนี่ย
เขาเรียกว่าปีกบินครับผมไม่เคยเล่นเลยตัวเนี้ย แล้วไม่มั่นใจด้วยว่าจะรอดไหม
อ้าวและความตั้งใจจริงของพี่หลังที่เอา ปีกบินอันนี้มาพี่หลังมีความตั้งใจอะไรกับมันครับ
เพราะผมจะสร้างความ entertain ให้กับเพื่อนฝูงพี่น้องของเราให้มีความเฮฮาปาร์ตี้
ด้วยการ
ตก
ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับ การเล่นเครื่องบินของพี่หลังเขาเนี่ย
ผมก็อยู่กับพี่แกมาตั้งแต่เครื่องบินลำแรกเลยครับในชีวิตของเขาเนี่ย เครื่องผมยังจำได้เครื่องบินโฟม ซื้อมาจาก พม่า
หนองคายหนองคาย
หนองคายครับ ใช้เวลาต่ออยู่สองชั่วโมง บินอยู่ประมาณสิบวิ ช่วยกันต่ออยู่ สามสี่ คนครับสองชั่วโมง บิน สิบวิไปเลยแล้วหลังจากนั้นนะครับเขาเขาเก็บ ความแค้นกันไว้เขาเริ่มไปซื้อเครื่องบินที่มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น บอกว่าเตือนเขาแล้วว่าอย่า มันจะไปชวนเพื่อนมาเรื่อยๆเครื่องบินพวกนี้มันก็จริงครับหลังจากหลังจากเขาขับมอเตอร์ไซค์เสร็จปุ๊บ พอเขาเล่นเครื่องบินปุ๊บเขารู้สึกว่าผมก็บอกแล้วว่าเดี๋ยว เดี๋ยวก็ต้องซื้อรถเพิ่มเพราะว่าขนเครื่องบินไม่ได้แล้วก็เป็นจริงครับเขาก็ถอยรถมาคันหนึ่งเพื่อที่ว่าขนเครื่องบินเข้าไปเล่น เวลาเขาไปเล่นเครื่องบินนะครับแถวบ้านเขาโอ้สนุกมากครับผมชอบมาก เพราะเขาเป็นคนใจกล้า บ้าบิน โดนยุแล้วก็ขึ้น เขาก็ตกทุกเกือบทุกลำครับ ผมชอบดูมากตอนที่เขาตกเดี๋ยววันนี้ผมจะมาดูตอนเขาเอาลำนี้ไอ้ลำนี้หน้าตาจะอยู่หน้าไม่นานนะครับ
ผมก็ว่าไม่นาน
เราจะพบความหายนะครับคุณปลายครับ ผมดูเขาตกมาเยอะครับ วันนี้ วันนี้
ไม่ไม่ไม่ปาไปถนนก่อนเล่าเผื่อมันไม่บิน
อ๋อไม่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 ครับเขาเขาเขาใจเขาถึงเขาไม่เคยปาอะไรทำง่ายๆครับเขาก็คือเขาก็ไปเขาเขา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอากล้องนู้นไปรับก่อน
กับชีวิตในวันนี้ ก็ยังทำตามหัวใจ อยู่กับความฝันต้องก้าวไป ถึงมันจะไกลเพียงใด ก็ยังไม่รู้ว่าต้องนานอีกเท่าไร และจุดหมายก็ยังไม่รู้ยังไง แต่มีเพียงเธอที่เข้าใจ เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่
เร็วครับฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
เธอเป็นแสงให้ก้าวไป ช่วยเติมไฟ ในหัวใจ ขอบคุณความรักจากเธอนั้นที่เติมชีวิตที่มันว่างเปล่าเพียงข้างฉัน ในวันนั้นและในวันนี้ก็มีเธออยู่บนเส้นทางฝัน เพียงเท่านั้นจะไม่ทอดทิ้งกันไปไม่เคยหวั่นในวัน
คนรอลุ้นนะครับ
หัวใจ
มาแล้ว โอ้โห เอ๊ เสียว โอ้โห
Waiting at the starting line, this open road unwinds. Visor down, engine sounds, without your love I'm dying. Nothing in front of me, you're all I see. Dancing on two wheels, no more waiting, I am free. My love is true, my love for you. This road leads me to you, leads me to you. This road is mine, between my life, racing back to you, coming back for you. The open road unwinds, My one track mind. ฉันไม่มีความสุขเลย กับท่าทีที่ใช้ไหม ของเธอที่ผ่านมา ท่าทางเหล่านั้น ที่ถามคำตอบคำ และบางทีก็ทำเหมือนไม่ใช่ปัญหา อยากที่จะรู้ ว่าฉันควรทำอย่างไร อยากที่จะรู้ ว่าฉันนั้นควรจะคิดแบบไหน เพื่อไม่ให้ความรักมันสูญญากาศเพื่อไม่ให้ความรักเราไม่เคลื่อนไหวเพื่อไม่ให้ความรักอยู่ในใจ อย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้เพื่อไม่ให้ชีวิตไม่มีทางออกต้องอยู่กับปัญหาที่แก้ไม่ได้สักทีไม่อยากให้วันคืนที่มี ต้องจบลงแบบนี้แต่ไม่มีคำตอบเลย